สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาชวนทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบทานโรตีเป็นอย่างยิ่งนะคะ กับเมนูนะคะโรตีใส่ไข่นะคะ แป้งนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมไม่เยอะค่ะ ขั้นตอนแรกใช้นมโรงเรียนตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นมโรงเรียนนะคะ ต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่จะได้นวดง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ลงไปนะคะ ตามด้วยนมค่ะ เอามือนวดนะคะ อย่านวดนานนะคะ นวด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 ไปเรื่อยๆนะคะ พอเป็นก้อนในลักษณะอย่างนี้นะคะ นวดนวดแล้วก็ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ให้กลูเตนทำงานถึง 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นพอกลูเตนทำงานนะคะ เนื้อเราจะเห็นว่ามันนุ่มขึ้นนะคะ และเด้งขึ้นนะคะ เราเช็คนะคะว่ากลูเตนทำงานเต็มที่หรือยัง หลังจากนั้นค่ะ นวดค่ะนะคะ นวดนวดบนท็อปนะคะ ใช้เวลานวดตรงนี้นะคะ ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นตัดแบ่งค่ะ ซึ่งการตัดแบ่งนะคะ แล้วแต่นะคะความชอบนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจะตัดแบ่งอยู่ที่ประมาณ 12 ก้อนนะคะ มันกำลังจะพอดีเลยนะคะ ในการทอดนะคะ ต่อ 1 ครั้งนะคะ ต่อ 1 ลูกนะคะ หลังจากนั้นแบ่งแบ่งแบ่งเลยค่ะ แล้วคลึงให้มันกลมๆ ใช้นะคะ มือนะคะ จับเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นหลังเต่านะคะ คลึงค่ะ คลึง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  ให้มันกลมที่สุดค่ะ หลังจากนั้นใช้เนยนะคะ หรือมาการีนนะคะ ให้ทั่วท้ายทั่วแป้งนั่นเองค่ะ นวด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  พยายามให้เนยมากับมาการีนเข้าไปนะคะ ในส่วนของแป้ง หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆคลึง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 นะคะ อีกแล้วนะคะ ให้มันกลมๆนั่นเองค่ะ คลึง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 นะคะ แล้วก็ทามาการีนหรือเนยอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำก้อนต่อไปนะคะ เอาส่วนนี้ไปพักไว้นะคะ และก็ทำก้อนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเอาใส่ตู้เย็นได้เลย อันนี้คือหลังจากใส่ตู้เย็นนะคะ ในช่องปกตินะคะ ไม่ต้องช่องแช่แข็งหรือช่องฟิตนะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ทิ้งให้มันเย็น ให้มันคลายความเย็น หลังจากนั้นมายืดแป้งกันค่ะ เราฟาดกันไม่เป็นก็ใช้วิธียืดนี่แหละค่ะ ยืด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 นะคะ ยืดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนมันบางที่สุดนะคะ ยืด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  ยืดไปเรื่อยๆนะคะ ยืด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 ไปเรื่อยๆนะคะ ยืดจนมันบางที่สุดนะคะ เพราะเราฟาดไม่เป็นนั่นเองค่ะ อาบังจะฟาดเก่งมากนะ โดยส่วนตัวแล้ว หลังจากนั้นใช้กระทะเทฟลอนในลักษณะนี้นะคะ ใส่เนยหรือมาการีนลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ในการทอดค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะสุกเร็วนั่นเองค่ะ ค่อยๆทอดนั่นเองค่ะ ให้มันเหลืองนะคะ พอสักพักหนึ่งสักครู่นะคะ ใส่ไข่นะคะ 1 ฟองนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดนะคะ ทั้ง3 4ด้านนะคะ ปิดให้หมดเลยนะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ปิดให้หมดนะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับค่ะ ได้แล้วเรามาหั่นกันค่ะ จัดเสิร์ฟนะคะ คู่กับนมนั่นนะคะ นมข้นหวานนั่นเองค่ะ และก็ในส่วนของน้ำตาลนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แป้งโรตีที่เรามีที่เราทำทิ้งไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ 7 วันด้วยกันนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ